สวัสดีครับก็ ChainatSound ครับ คลิปนี้พาชมตู้บลูทูธนะครับ ตู้บลูทูธเปิดตัว สองพันยี่สิบห้า ครับ แบรนด์ JBL และ GJ ลูกค้าเรียกร้องมาหลายเดือนหลายปีแล้วนะครับ ให้ผมทำตู้บลูทูธแต่ไม่มีเวลาครับ ตอนนี้จัดให้แล้ว ซับ สิบ นิ้วตู้แบนพาสเสียงกลาง หก นิ้ว JBL เสียงแหลม สี่ นิ้ว JBL ขับด้วย Power Amp หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ดังมันสะใจไม่แพ้รถยนต์เลยนะครับ เดี๋ยวพาฟังเพลงนะครับ เปิดเพลงเข้าไปเลยจาก iPhone
ครับมือกลองเขามาจากอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับโซโล่ รอบนี้สามชาครับพี่น้องครับ เออ ยังอยู่ต่อกับพวกเรามหาหินครับผม เจียมเพราะโจรเป็นคนอย่างข้าเกิดเป็นราชาเงินผ่อนเมืองไทยทำงานทำเงินทำเกินเงินเดือนเศรษฐกิจขาดเคลื่อนเงินเดือนไม่พอใช้ไอเราทำงานก็ท แลกเงินตราพอต่อตีราคาต่ำกว่าความเป็นไปการค้าการขายจะคิดให้มีเงินดอก ดาวไม่เดือดร้อนผ่อนตามสบายข้าวของเครื่องใช้ ซื้อได้ด้วยดาว ผ่อนกันยาวยาวดอกเบี้ยบานตะไทย ดอกทวีคูณก็หมุนเดือนชนเดือน เขาคอยย้ำเตือนว่าผ่อนช้าเกินไปเพราะอยากจะใช้นะสิ่งของจำเป็นเออเออเออ ก็อยากจะใช้นะสิ่งของจำเป็นและทีวี
ดังไม่แพ้รถยนต์เลยนะครับ ตู้บลูทูธ GJ JBL ตัวนี้ใบแรกผมเปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทครับ ใครสนใจต้องรีบเลยนะครับ ผมทำไม่เยอะ นานๆทำที ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ก๊อตครับ สวัสดีครับ